สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเฮ็ดงาน DIY จากไม้พาเลทเป็นชั้นติดผนัง ไว้ใส่ของครับ วัสดุก็สิมีอันดับแรกครับ ไม้พาเลท มัดละ100ครับ5ชิ้น 2ตะปูนิ้วครึ่ง แล้วก็3ตัวล็อกมุมครับใส่4ตัว ฝั่งบนและฝั่งล่าง มุมละตัว อันดับแรกครับ ไม้ลายตั้ง ใส่2แผ่น ลายสูงครับ ผมมีใส่ ยาว8สูง80ใส่ ครับต่อไปไม้ลายนอน เสียตั้งปัญหาสั้นเฮ็ดความ กว้าง50ครับ ต้องตัดทั้งหมด6แผ่น ต่อไป ขัดครับขัดตัวอันเลย ต่อไปวัดระยะครับวัดระยะไม้ ที่เขาต้องการ จากช่วงจากสั้น แต่ คลิปนี้ใส่ สั้นละ14เซนครับ การวัดให้เว้นไว้ ช่องละ1เซนครับ เพื่อไม้แต่ละสั้นครับ ลืมเตรียมไม้ซี่ไว้ครับนี่ไม้ซี่ ไว้เฮ็ดกันตก หาอัน ต่อไปบักครับ บักเนี่ย มองเขาสิกันนี่ครับ ทั้งหมดหาสั้น บักเพื่อเอาตัวนี้ใส่ นี่ครับ สิเป็นจั่งซี้ ต่อไปสิเป็นการประกอบครับ ประกอบชั้นนะครับ ตัวนี้ใส่นี่ ก็ได้กรอบจั่งซี้แหละครับ แล้วก็สิใส่ล็อกมุมครับนี่ ให้มันแน่น บ่ให้มันโยก ใส่สี่มุมเลยนะครับ ใส่สี่มุมเลย เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปใส่ชั้นครับ ชั้น นี่ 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 เรียบร้อยครับ ต่อไป ใส่ไม้นี่ครับ ใส่นี่กันตก นี่ ร้อย นี่ ต่อไปทาสีครับ มักสีใดก็ทาสีนั่นล่ะ เห็นนะครับ นี่ งามบ่ เดี๋ยวใส่ของแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ใช่แล้วครับ ใส่ตัวนี้ ถูกแขวนผนัง
ว้าว